เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
12 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม ไปดูบรรยากาศของตลาดโชคชัย 4 กันค่ะ คัดกรองประชาชนค่อนข้างเข้มข้นนะคะ มีการเช็คอุณหภูมิ ขณะที่ร้านค้าก็ขอความร่วมมือค่ะ วอนรัฐเลื่อนเวลาเคอร์ฟิวจากเลื่อนเวลาเคอร์ฟิวเป็นเที่ยงคืนจนถึงตี 5นะคะ จากเดิมที่เป็น 4 ทุ่มถึงตี 4จากการลงพื้นที่สำรวจการใช้จ่ายของประชาชนที่ตลาดโชคชัย 4 ของผู้สื่อข่าวนะคะ หลังจากรัฐบาลผ่อนปรนให้มีมาตรการบางกิจการและก็กิจกรรมอย่างเช่นหาบเร่แผงลอยนะคะ ตลาดนัดสามารถเปิดทำการได้ก็พบว่าประชาชนเดินทางมาซื้ออาหารซื้อของสดตามปกติค่ะ โดยร้านค้าขายเสื้อผ้าก็ทยอยกลับมาเปิดร้านกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดไปกว่า 1 เดือน ขณะที่ทางตลาดเองก็ตั้งจุดคัดกรองผู้ที่มาใช้บริการค่ะ ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ จัดแอลกอฮอล์ล้างมือขอความร่วมมือทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ นอกจากนี้ได้สอบถามไปยังร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่นะคะ บอกว่าอยากให้รัฐบาลค่ะเลื่อนเวลาเคอร์ฟิวจาก 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาเป็น 24 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาค่ะ เพื่อให้ผู้ค้าได้มีเวลาหารายได้เพิ่มมากขึ้น โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาช่วงเย็นนะคะ ขายได้ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องเก็บร้านแล้วนะคะ ให้ทันเวลาเคอร์ฟิวช่วงเวลาที่เก็บร้านส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าก็มาซื้ออาหารจำนวนมากก็ขาดรายได้ส่วนนี้ไปด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างจังหวัดภูเก็ตก็คุมเข้มนะคะ หมู่ 2 หมู่ 5 และก็หมู่ 3 นะคะ ของบ้านบางเทาที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางค่ะ เพราะว่าพื้นที่นี้ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะบรรยากาศบริเวณด่านคัดกรองหน้าโลตัสเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะคะ ก็ยังคงลงพื้นที่ค่ะคัดกรองประชาชนอย่างเข้มงวดทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ช่วยกันหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสดังกล่าว โดยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมายังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ ที่มีการกักตัวอยู่ในที่พักอาศัยในพื้นที่ดังกล่าว เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ยังคงลงพื้นที่คัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะทางนี้ทางจังหวัดเองมีการประกาศให้ปิดพื้นที่เสี่ยงในบางจุดของจังหวัดด้วยเพื่อทำการตรวจคัดกรอง โดยมีการกำหนดมาตรการต่างๆ และก็ขอให้ประชาชนงดออกนอกเคหสถานโดยไม่จำเป็นค่ะ และก็มีการคัดกรองเชิงรุกนะคะ ให้ประชาชนปฏิบัติตามแนวทางของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด สวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ ค่ะ รักษาระยะห่างทางสังคม ซึ่งการปฏิบัติตัวดังกล่าวก็จะช่วยลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่พายุถล่มค่ะโรงพยาบาลมทส.อาคารพังเสียหายต้นไม้ล้มทับนะคะบุคลากรทางการแพทย์แตกตื่นเลยค่ะ สักประมาณตี 3ที่ผ่านมาค่ะได้เกิดเหตุพายุกระหน่ำลงมาอย่างหนักพร้อมกับมีลมกระโชกแรงต่อเนื่องทั่วพื้นที่เลยนะคะของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายให้กับหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะซึ่งมีลมกระโชกอย่างรุนแรงกว่า 2 ชั่วโมงส่งผลให้กระจกผนังด้านหน้าของอาคารโรงพยาบาลแตกกระจัดกระจายได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะสร้างความตื่นตระหนกให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานนะคะในรอบดึกพากันวิ่งหนีกันอย่างโกลาหลเลยค่ะส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาโรงพยาบาลก็ออกสำรวจโดยรอบนะคะก็พบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ปลูกไว้โดยรอบอาคารค่ะแล้วก็ริมถนนถูกพายุพัดโค่นกว่า 10 ต้นค่ะแล้วก็ที่ประตู 2 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะล้มไปพาดสายไฟข้างทางค่ะทำให้เสาไฟฟ้าล้มลงมานับ 10 ต้นเหมือนกันค่ะขณะเดียวกันนะคะเหตุการณ์ที่ถนนบายพาสที่ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมานะคะจุดนี้ก็มีพายุกระหน่ำอย่างรุนแรงค่ะมีถนนลื่นนะคะรถยนต์หลายคันควบคุมรถไม่อยู่ค่ะพลิกคว่ำกันนับ10คันเลยทั้งรถกระบะรถบรรทุก6ล้อรถเก๋งแล้วก็รถพ่วงบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะกีดขวางการจราจรพอสมควรต้องนำรถลากมาลากออกจากพื้นผิวการจราจรกันอย่างโกลาหลเมื่อช่วงเช้าค่ะเหตุการณ์นี้ก็มีผู้บาดเจ็บกว่า20คนแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะขณะที่สภาพอากาศล่าสุดตอนในช่วงเช้านะคะก็กลับสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ จบการเสนอข่าว 12:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.